ซื้อมาหลายวันแล้ว แต่ไม่ให้มันถูกน้ำ ถ้ามันถูกน้ำมันจะเปื่อยอะ นี่ เดลแพงมากนะเดล expensive here. บ่อย ฉันเห็นน้ำลายจะไหล แต่ก่อนกินไม่เป็นนะคะ รู้สึกว่ามันเหม็นยังไงก็ไม่รู้ แต่หลังจากที่ท้องอ่ะ มีลูกอ่ะ กินเป็น แต่ก่อนกินไม่เป็น นี่ผักชีค่ะ แต่ว่ามันต้นใหญ่ ต้นใหญ่กว่าบ้านเราอีก เดล มันต้นใหญ่กว่าบ้านเราเนี่ย บ้านเราต้นเล็กๆ ผักชีลาวเขาเรียกผักชีลาวเนาะ กินได้หมดนะ รากก็กินได้นะ อันนี้ไม่ทิ้งนะ รากก็กินนะ รากหอมมากินนะคะ กดติดตามแล้วนะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปฝากช่องนะคะ เพราะว่าลงไลฟ์แล้วมันไม่เห็นชื่อ แล้วตามหาก็ตามหายาก เพราะว่าไม่ใส่โปรไฟล์ โปรไฟล์ไม่ใส่รูป ขอบคุณนะคะ อันนี้เขาเรียก cherry eggplant พะนะ Cherry eggplant เรียกง่ายดีนะ มะเขือพวง เวลากินต้องเด็ดขั้วออกนะคะ มะเขือเหมือนกัน เพราะว่า ทางคนโบราณเขาบอกว่า เวลาคนใส่ของอ่ะ หรือลมเพลมพัดมันจะโดนง่าย มันจะเข้าตัวง่าย ไฮแล้วจากไฮ วาเลนติโนมาแล้ว มาทันไหม มาทันครับ เพิ่ง 12 นาทีเอง บอกเลย สำรวจโลก อันนี้ก็มาสอดแนม สอดแนมแล้วก็มาขอกินด้วยใช่ไหม